บทนำ มรดกที่ต้องรักษา สวัสดีครับท่านนักเรียนทุกคน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถือเป็นมรดกอันล้ำค่าของประเทศไทยที่ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของเราและคนรุ่นต่อไป วันนี้เราจะมาดูกันว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับภัยคุกคามด้านสิ่งแวดล้อมใดบ้าง และเราจะจัดการเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนได้อย่างไร ภัยคุกคามหลักต่อสิ่งแวดล้อมไทย ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงและซับซ้อนมากขึ้น วิกฤตฝุ่น PM 2.5 ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐานนี้เกิดขึ้นเกือบทุกปี โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาว มันเป็นภัยเงียบที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนนับล้านคน ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจและหัวใจ การทำลายป่าไม้ การตัดไม้ทำลายป่าและการบุกรุกพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพื่อขยายพื้นที่การเกษตรและอุตสาหกรรม ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพเท่านั้น แต่ยังทำลายแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญของประเทศอีกด้วย มลพิษอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม โรงงานอุตสาหกรรมและการใช้สารเคมีในภาคเกษตร ยังมีการปล่อยของเสียและสารพิษลงสู่แหล่งน้ำและดิน ทำลายระบบนิเวศ และส่งผลต่อความปลอดภัยของอาหาร แนวทางการจัดการที่ยั่งยืน เพื่อแก้ไขวิกฤตเหล่านี้เราต้องหันมาใช้แนวทางการจัดการที่เน้นความยั่งยืน การจัดการขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องเริ่มจากการลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว Single Use Plastic ส่งเสริมการคัดแยกขยะและการนำกลับมาใช้ใหม่ Recycling เพื่อลดปริมาณขยะที่จะถูกนำไปฝังกลบหรือเผาทำลาย การส่งเสริมเกษตรอินทรีย์และเทคโนโลยีสะอาด สนับสนุนเกษตรกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยลดการใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมี ในภาคอุตสาหกรรมต้องสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีสะอาด และพัฒนานวัตกรรมที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าและน้ำ การดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมอย่างต่อเนื่อง และการอนุรักษ์แหล่งน้ำและลำห้วยถือเป็นภารกิจสำคัญ ความรับผิดชอบของคนไทยทุกคน การจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่ยั่งยืนไม่ใช่ภารกิจของรัฐบาลเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภาครัฐต้องสร้างนโยบายที่เข้มงวดและส่งเสริมการลงทุนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภาคเอกชนต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม CSR และใช้เทคโนโลยีที่ลดการปล่อยมลพิษ ภาคประชาชนเราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ทันที การลดใช้พลังงานและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมในกิจกรรมปลูกป่าและการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครด้านสิ่งแวดล้อม สู่อนาคตที่ยั่งยืน การปกป้องและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมคือการสร้างรากฐานสำหรับอนาคตที่ยั่งยืนให้กับคนรุ่นต่อไปในประเทศไทย ความเข้าใจปัญหาและการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังในทุกระดับจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำเราไปสู่วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าครับ ค่ะ มีคำถามเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่าง PM 2.5 กับการทำลายป่าหรือวิธีการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์เพิ่มเติมไหมครับ ค่ะ